ขนส่งเชียงรายนะคะ บรรยากาศดีไหมคะ นักท่องเที่ยวครึกครื้นมากเลยค่ะ ใครจะไปเที่ยวไหน ขึ้นรถเมล์สายไหนจัดเลยค่ะ พะเยาแม่ใจจ้ะ พะเยาแม่ใจ สีแดงก็ป้องเพลิงนะคะ บรรยากาศขนส่งเชียงรายค่ะ สวยไหมคะ ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากเลยค่ะ มาเที่ยวเชียงรายค่ะ ทั้งไทยทั้งเทศเลยจ้า มีต้นซากุระสวยๆ ด้วยจ้า ต้นปลอมค่ะ ที่ซื้อตั๋วค่ะ